มาครับ มาครับ วันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับเนาะ เป็นข้าวหมูกรอบครับผม ข้าวหมูกรอบอร่อยอร่อยนะครับ
เปิดป้อยมันยังแม่ตันยั่งครับ
ฉำๆเลยจ้า โอ้โห เพิ่นมีน้ำซุปครับ มีน้ำจิ้มอร่อยอร่อยมาฮื้อโต้ยนะครับเนาะ
อ๋อของของกระป๋ออีกครับ
อื้อหือลำแต้ๆครับ ข้าวหมูกรอบร้านนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นข้าวเที่ยงที่อิ่มแปร่เลยครับผมได้นักตัวเน้อ
อืม
อันนี้เป็นผัดมาม่าใส่หมูกรอบใส่ผักคะน้าเช่นกันครับ
อ๋อ
ลำเหมือนกันนะครับเนาะ แซ่บแต้ๆครับ บ่ว่าจะเป็นข้าวมาม่าก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะหยังต่างๆนะครับ
อืม
ลำแต้ๆมีถึงข้าวมันไก่อะหยังด้วยนะครับเนาะแต่แม้ตอนนี้เรามากินผัดมาม่าใส่หมูกรอบใส่ผักคะน้านะครับ
คนใหญ่คนใหญ่เป็นแจกครับแจกของเขาอีก <laughs> เออ
แล้วก็ ข้าวหมูกรอบลำๆนะครับ มาเน้อมากินข้าวตอนด้วยกันนะครับ ลำแต้ๆเน้อครับนี่เน้อ
อืม